สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโครงการ Arty Perfect Home กันนะคะ บ้านของเรานะคะจะเป็นบ้านพูลวิลล่าหรูสไตล์ minimal cozy นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำอ่าพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะค่ะไฮไลท์ของบ้านเรานะคะ จะเป็นบ้านเราใกล้ทะเลเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะห้องน้ำจะเป็นหลังคาสกายรูฟนะคะ ซึ่งมีอ่างอาบน้ำในตัวเลยนะคะค่ะ แล้วก็ห้องโถงเราจะสูงโปร่งอยู่ที่ความสูงอยู่ที่ ห้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีวัสดุที่เป็นเป็นสไตล์ไม้ธรรมชาตินะคะ ที่ตกแต่งให้ดูมีความอบอุ่น มีความเป็นธรรมชาตินะคะค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะโครงการเราฟรีของแถม สิบสาม รายการนะคะมูลค่ากว่า เก้าแสน บาท และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เรายังมีโปรแรง จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะค่ะ ซึ่งโปรตัวนี้เนี่ยลดสูงสุดถึง สามแสน บาทถ้าใครสนใจนะคะ โปรนี้นะคะรีบไปหน่อยนะคะ จองวันนี้ถึงแค่เพียง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ รีบมาจองกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ